สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วผมในสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในในส่วนของตัวงาน MacBook Air นะผม เอ สองสามสามเจ็ด นะครับก็ลูกค้ามาในการในส่วนของตัวหน้าจอแตกนะครับผมนี่ สักครู่หนึ่งนะครับ นี่ฮะตัวเก่านะครับผม ค่อนข้างที่จะแตกนะครับผมหน้าจอแตกนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับตัวจอใหม่ ตัวจอในตัวใหม่นะครับผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะที่เจอปัญหานะผมจอแตกจอเสียนะผมก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับผมทางเรายินดีให้บริการนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่หกสาขาด้วยกันนะครับผมก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ